โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ 237 ถนนสุวรรณศร ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รหัสไปรษณีย์ 25110 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขต 2 บุคลากรโรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ มีดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางธนมน เดชอนันทวิทยา ครูผู้สอนข้าราชการจำนวน 6 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม 1 คน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ มีนักเรียนในระดับปฐมวัยจำนวน 26 คน และนักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 84 คน รวมทั้งสิ้น 110 คน 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ มีหลักสูตรปฐมวัย หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมใช้ในปีการศึกษา 2567 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การกำหนดค่าเป้าหมายการดำเนินงานที่ชัดเจน โรงเรียนมีการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ระยะเวลา 5 ปี และมีการทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือ SAR ปีการศึกษา 2566 ครูผู้สอนในแต่ละรายวิชาได้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้พร้อมสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ครูประจำชั้นแต่ละชั้นเรียนได้มีการดำเนินงานเอกสารธุรการชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน
2. ด้านการบริหารงานบุคคล มีการวางแผนการบริหารชั้นเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีคำสั่ง มีบันทึกการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนพัฒนาตนเอง ID Plan บันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการยกย่องชูเกียรติ หรือได้รับรางวัลในระดับต่างๆ
4 ด้านการบริหารงานทั่วไป 1 บริเวณสถานศึกษามีความสะอาดร่มรื่น โรงเรียนมีต้นไม้ พื้นที่สีเขียว ทำให้โรงเรียนดูร่มรื่นมากขึ้น 2 บริเวณสนามกีฬา ตัดหญ้า ตัดต้นไม้ใกล้อาคารเรียน อาคารประกอบเรียบร้อย โรงเรียนได้ทำการตัดหญ้า ตัดแต่งพุ่มไม้ให้เป็นระเบียบอยู่เสมอ 3 ห้องเรียนทุกห้องมีความพร้อม สะอาด ปลอดภัย มีโต๊ะเก้าอี้ ครบตามจำนวนนักเรียน ครูประจำชั้นเตรียมพร้อมในทุกห้องเรียน 4 ห้องปฏิบัติการต่างๆ พร้อมใช้งาน ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด กำลังได้รับการซ่อมแซมปรับปรุง พร้อมทั้งมีการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์อยู่เสมอ 5 ห้องสุขาสะอาด แห้ง หอม สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ สวยงาม พร้อมใช้งานและปลอดภัย ห้องสุขาชายและหญิง สะอาด ถูกสุขลักษณะ 6 อุปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนการสอนทางไกล พร้อมใช้งานได้ทุกห้องเรียน มีการติดตั้งอุปกรณ์ DLTV ในทุกๆห้องเรียน 7 การจัดเตรียมอาหารกลางวันของนักเรียนครบทุกคน นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันผ่านการจัดโดยโปรแกรม School Lunch และมีการบันทึกการรับประทานอาหารกลางวันผ่านระบบดูแลช่วยเหลืออีกด้วย 8 การจัดเตรียมอาหารเสริม นม ของนักเรียนครบทุกคน มีการบันทึกการดื่มนมผ่านระบบดูแลช่วยเหลือ 9 การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หรือโควิด-19 ในทุกห้องเรียนและทุกอาคารมีจุดบริการแอลกอฮอล์และอ่างล้างมือ 10 มีการจัดซื้อจัดจ้างในการจัดซื้อหนังสือ และ 11 มีอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียนครบ โรงเรียนมีทะเบียนรับหนังสือเรียน และหลักฐานการจ่ายรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียน แบบเรียน และหนังสือเรียน
โรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศ ขอขอบคุณค่ะ